เมื่อนายจ้างมีข้อกำหนดที่จะหักค่าจ้างของลูกจ้างเป็นค่าธรรมเนียมให้แก่ธนาคาร เพื่อใช้ในการโอนเงินค่าจ้างเข้าบัญชีลูกจ้างแต่ละคน นายจ้างมีสิทธิ์ที่จะสามารถหักเงินค่าจ้างของลูกจ้างเป็นค่าธรรมเนียมได้หรือไม่ คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้นณบริษัทแห่งหนึ่ง นายจ้างได้มีการกำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง โดยจะจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างผ่านการโอนเงินจากธนาคาร และจะทำการหักค่าธรรมเนียมการโอนเงินจากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับ ต่อมาได้มีลูกจ้างคนหนึ่งในบริษัท ได้เข้าไปเรียกร้องกับนายจ้างว่า นายจ้างไม่มีสิทธิ์หักค่าจ้างเป็นค่าธรรมเนียมให้แก่ธนาคาร ขอให้นายจ้างคืนเงินที่หักไปให้แก่ลูกจ้างด้วย แต่นายจ้างไม่ยอม และอ้างว่าตนเป็นคนออกข้อบังคับเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง และที่ผ่านมาตนก็จ่ายค่าจ้างด้วยวิธีดังกล่าวมาโดยตลอด ถือว่าลูกจ้างทุกคนในบริษัทยินยอมที่จะโดนหักค่าธรรมเนียม ตนจึงมีสิทธิ์ที่จะหักค่าจ้างของลูกจ้าง เพื่อไปใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการโอนเงินได้ คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่านายจ้างไม่มีสิทธิ์ที่จะหักค่าจ้างลูกจ้างเป็นค่าธรรมเนียมให้แก่ธนาคารได้
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่านายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างณสถานที่ทำงานของลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่งมาตราห้าสิบห้าการที่นายจ้างหักค่าจ้างแล้วนำไปชำระค่าธรรมเนียมการโอนค่าจ้างเข้าบัญชีเงินฝากของลูกจ้างไม่ถือเป็นหนี้ที่เป็นไปเพื่อสวัสดิการอันเป็นประโยชน์แก่ลูกจ้างฝ่ายเดียวตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่งมาตราเจ็ดสิบหกอนุสามดังนั้นนายจ้างไม่มีสิทธิ์หักค่าจ้างลูกจ้างเป็นค่าธรรมเนียมให้แก่ธนาคารจึงต้องคืนค่าจ้างที่หักไปให้กับลูกจ้าง
ข้อบังคับที่นายจ้างกำหนดขัดต่อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เนื่องจากเป็นการหักค่าจ้างที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ให้แก่ลูกจ้าง เมื่อนายจ้างหักค่าจ้างไปแล้ว จึงต้องคืนเงินที่หักเป็นค่าธรรมเนียม คืนให้แก่ลูกจ้างทั้งหมด ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน